อ่ะโอเคครับ สวัสดีนะครับอาร์ตนะครับช่อง ART SOONTEEN เหมือนเดิมนะครับ วันนี้จะมารีวิวนะครับที่เห็นไปแล้วนะครับ ก็จะเป็นปลั๊กกันน้ำนะครับ ซึ่งปลั๊กกันน้ำเนี่ยโปรเจกต์ที่จะมีจะทำเนี่ย จริงๆใน Shopee มีขายแบบเสร็จสมบูรณ์แล้วนะ ก็จะแบบแปดเก้าร้อย เกือบพันก็มีถ้าเป็นแบบปลั๊กยี่ห้อดีๆเนาะแต่ปลั๊กอันเนี้ยจะสองร้อยกว่าบาทมันเกิดขึ้นเพราะว่าเราอยากจะตั้งน้ำพุหน้าบ้านเรา แต่มันเป็นช่วงที่ฝนกระหน่ำเราก็เลยไม่รู้ว่าปลั๊กมันจะต้องไปอยู่มันจะต้องโดนไฟมันจะต้องช็อตแน่เลยเราก็เลยว่าโอเคงั้นฉันจะทำปลั๊ก outdoor ขึ้นมาก็เริ่มเปิดดูมันก็จะเป็นปลั๊กพวกพวกนี้จะเป็นปลั๊กของสายแคมปิ้งเนาะจะบอกว่าปลั๊กเขาเนี่ยใช้สำหรับไปออกป่าออกโดนฝนแบบแบบบลานะซึ่ง คือไอตัวที่มันทำน้ำพุอะเราอะทำเสร็จไปแล้วไม่มีอะไรก็คือแล้วแต่สั่งอันเนี้ยไปก่อนแล้วมันไม่มาก็เลยไปซื้อที่บ้านก็คือของ บี วัน นะ บี วัน นั้นสี่ร้อยเจ็ดสิบหรือสี่ร้อยแปดสิบนั่นแหละแล้วก็ซื้อสายอีกเมตรละ อ่าสองคูณ สองจุดห้า เมตรละยี่สิบสามบาทอีกสิบเมตรเป็นสองร้อยสามสิบวันนั้นเราก็หัวอีกประมาณสี่สิบบาทมั้งก็รวมเป็นหก เจ็ดประมาณเจ็ดร้อยบาทก็เสร็จไปแล้วซึ่งอันเนี้ยถูกกว่าแน่นอนก็คือใน Shopee เนี่ยมันขายแบรนด์จีนอะเนาะสองร้อยเจ็ดสิบเก้า สองร้อยเจ็ดสิบเก้าซึ่งเห็นไหมว่าสองร้อยเจ็ดสิบตัวเนี่ยดูไม่เหมือนกันเห็นไหมอ่ะเดี๋ยวเราจะบอกว่าถ้าคุณจะซื้อคุณต้องดูยังไงอย่างน้อยๆอ่ะตัวเนี้ยมาแค่นี้เลยนะมาแค่นี้ทั้งหมดมาแค่นี้ อ่ะเนี่ยมาแค่นี้ซึ่งสิ่งแรกที่แม่งไม่โอเคเลยที่สุดก็คือมันไม่มียางรองตรงนี้มาให้แต่ในรูปสินค้าที่ลงขายมียางรองตรงนี้บอกเรียบร้อยว่ามียางรองนะน้ำจะได้ไม่เข้าบลาบลาบลาแต่พอไปดูในรีวิวพอได้ของมาไปดูในรีวิวคือมันไม่มีจริงแล้วเราก็รู้สึกว่าตอนแรกเราจะกดคืนของแต่เราก็ขี้เกียจอะสองร้อยเจ็ดสิบกว่าบาทกว่าจะคืนแล้วคนที่ขายก็เหมือนแบบแปล Google มาคุยอะแบบว่า มันก็บอกว่าให้ลองอันนี้คือแต่อย่างอย่างแรกเลยถ้าเธอจะเอา waterproof อะ ยางตรงนี้ต้องมีเว้ยอันนี้มันไม่มีนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือไม่มีตัวนี้มาให้ cable gland นะครับ cable gland ตัวนี้ เขาไม่มีมาให้นะ cable gland มันคือตัวที่จับสายเพื่อที่จะแบบอ่ะเนี่ยอย่างเงี้ยตึงแล้วมันไม่หลุดแล้วแล้วน้ำก็จะไม่เข้าที่จะไม่ทำให้เราน้ำเข้าแล้วไอ้พวกเนี้ย คืออย่างเงี้ยมันไม่ต้องเจาะมันดีดได้เลยแต่มันอันเนี้ยมันกดได้แหละโอ้แต่ไม่มีแรงอ่ะเจ็บมือวันนี้ทำทั้งวันอันเนี้ยเวลาเราจะเอาสายประกอบอ่ะมันก็แค่ดึงออกไปเราไม่ต้องทำอะไรเลยอ่ะเนี่ยรูพวกเนี้ยพวกเนี้ย มันกดออกได้เลยนะมันไม่ได้ว่าต้องเจาะนะแต่อันนี้คือเหมือนมันแบบแน่นเกินเราก็ขี้เกียจแล้วเราก็ อีตรงข้างล่างเนี้ยมันมันเขียนไว้ว่า เอ็ม ยี่สิบ เราก็ไปซื้อ เอ็ม ยี่สิบ มาใช้มันก็โอเคมันก็ได้แหละแต่ว่า เออด้วยความที่ มันไม่ให้มาคือเจ็ดร้อยเก้า เจ็ด สองร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทสองร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทเหมือนกันแต่กล่องนี้อ่ะเดี๋ยวดูอันนี้คือมีมาแค่นี้นะแล้วก็คือสิบรูเขาไม่รู้เขานับทุกรูหรือมั้งนะสิบรู สิบรูสอง ยู เอส บี นะแล้วก็เป็นสวิตช์ปิดเปิดเนาะอ่ะอันนี้สองร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทซึ่ง ถ้าจะแนะนำก็คือผ่านไปเลยนะถ้าดูแล้วมันไม่มีอันเนี้ยก็ผ่านไปนะอย่าไปซื้อมันนะถ้าเกิดราคาเท่ากันอ่ะเราถ้าเราจะ waterproof อ่ะ เราต้องต้องชัวร์ว่ามันแบบจะ proof ได้นะเว้ยมันต้องแบบ เนี่ยตรงเนี้ยมันต้องมี มีเชือกไอ้มียางรองแหละถ้ามันไม่มีอ่ะเราก็ผ่านไปเลยอะไรที่มันสมควรจะมีเธอต้องให้มันมีนะอ่ะอันเนี้ยมียาง อันนี้แน่นอนว่ายางรองอ่ะมาแน่ๆอยู่แล้วโอเคแล้วก็แต่ว่าขนาดดูใหญ่กว่าแล้วก็อันเนี้ยไม่ได้ประกอบมาไว้ให้เขาจะเอาเป็น แต่อันเนี้ยประกอบเสร็จแล้วก็เลยไม่ได้ถอดให้ดูนะเขาจะเอามาให้เป็นแบบเป็นเป็นเป็นแป้นอะ มาหมดเลยแล้วเราก็ต้องมาไขเองซึ่ง สกรูที่ให้มาก็คือไม่พอดีกับอีรูข้างล่างฉันก็เลยต้องใช้ อันเนี้ย ไอ้ไขควงสว่านอะยัดเข้าไปแล้วก็ปลาติกแตกนะก็อันนี้ก็คือเรารู้สึกว่าเป็นข้อด้อยเนาะตรงนี้ก็ล็อกได้ล็อกได้เหมือนกันเนาะ อ่ะ ล็อกได้นะครับล็อกได้ นี่อ่ะประมาณนี้นะแล้วก็อันเนี้ยประกอบเสร็จแล้วใช้ได้แล้วแล้วก็เอาไปฉีดน้ำใส่แบบแรงๆมาแล้วก็คือน้ำไม่เข้าด้านล่างก็ไม่เข้าอันที่เธอควรจะเช็คคือด้านล่างนะอีข้างบนน่ะไม่เข้าหรอกเพราะว่าอย่างอันนั้นน่ะมันก็ซีลข้างบนมาให้ก็ไม่เข้าแต่พอเปิดข้างล่างมาก็คือเออ นะครับเนาะอันนี้คือที่อยากจะบอกก็คือสองร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทเท่ากันแต่อุปกรณ์ที่ให้มาไม่เท่ากันแล้วดูความปลอดภัยมันดูไม่น่าปลอดภัยถ้ามันไม่มียางแต่อันเนี้ย พลาสติกก็แบบ คือเราใช้ e สว่าน e d w a l อะไรนะ d w a l แมคคาเรนอะกดแล้วพอมันแน่นมากๆอ่ะพลาสติกมันย่นเว้ยพอมันย่นอ่ะมันเกิดเป็นรูเราก็เลยต้องแบบอ่ะคลายออกมาแล้วก็เอามืออ่ะหมุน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 มันเอาเพราะว่ามันก็ค่อนข้างน่ากลัวอันนี้คือใช้ได้ใช้ได้แล้วนะครับเดี๋ยวตอนละท้ายเดี๋ยวเราเรามาเปิดให้ดูก็ได้นะอ่ะ เดี๋ยว เผื่อใครที่ซื้อมาแล้วแบบเฮ้ยเธอเราไม่มีความรู้อะไรเลยอยากเราจะทำเยี่ยงไรกับ อีตัวนี้ถ้าเราซื้อมาแล้วเราอยากจะ ประกอบมันนะทำมันให้ขึ้นมาเป็นปลั๊กที่ใช้ได้จริงๆจะบอกแต่ว่าไม่ได้ต่อแบบจริงจังนะ คือแบบบอกคร่าวๆคือเราจะบอกแบบคร่าวๆแล้วกันนะอันนี้ก็จะเป็น มันมาแบบนี้เนาะ ก็ที่บอกว่ามันต้องมี cable tie cable tie มันจะเป็นแบบนี้อ่ะ อันนี้มันเป็นของตัวนี้นะตัว ตัว ตัวที่มันมีทุกอย่างมาให้ cable tie ก็คือถ้าไปซื้อตามร้านอ่ะก็จะเป็นอย่างเงี้ยลักษณะอย่างเงี้ยซึ่งเขาจะต้องถามเราว่าจะเอาเบอร์อะไรซึ่งแม่งไม่รู้หรอกไอ้เหี้ยอันนี้ก็คือเอาไปแล้วลืมเอากล่องไปเพราะว่า มันไปซื้อร้านเดิมเราก็แอบกลัวอายว่าแบบจะเฮ้ยทำไมไม่ซื้อร้านเราอีกอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบอีดอกเราก็ไปเจอคนรู้จักเป็นเจ้าของอีกก็แบบเอางงไปอีกก็คืออย่างนี้มันก็จะถอดออกมาแบบนี้นะแล้วมันก็จะมียางรอง ยางรองให้อยู่ข้างนอก แต่อันเนี้ยเรารู้สึกว่า มันไม่ไม่น่าจะเท่าแน่ๆเลยอ่ะ ก็หมุนแบบนี้ เนี่ย อันนี้ ซึ่งอันเนี้ยไซส์นี้มันบอกว่า พี จี พี จี สิบเอ็ด ซึ่งเรารู้สึกว่ามันเล็กไปนะสำหรับอีรูแต่ก็เออไม่เป็นไรหรอกน้องเขาก็อุตส่าห์ไปหามาให้เนาะแล้วก็อันนี้มันก็จะถอดได้ แล้วตรงเนี้ย สังเกตนะว่าตรงเนี้ยจะมียางอีกอันนึงเออก็วางไว้ตรงนั้นแหละเดี๋ยวมันก็น่าจะหนีบอะซึ่งเอาตรงๆป้าเราอ่ะไม่รู้ว่า มันแบบ จริงอ่ะน่าจะเป็นตัวใหญ่กว่านี้นะถ้าเกิดแบบว่าเอาให้ดีอ่ะเอากล่องไปด้วยแล้วบอกร้านขายอุปกรณ์ไฟฟ้าว่าซื้อเคเบิลแกลนแกลนเกรดแกลนอะไรก็ไม่รู้แกลนนะเอออันนี้มันมีแค่นี้แล้วก็ ตรงนี้ตรงนี้จะหมายว่าถ้าเราเจาะ ลงไปติดกับผนังอ่ะให้เราปิดอันนี้ อ่ามันก็จะสวยงามแล้วจริงๆอ่ะมันควรจะมียางตรงนี้ไว้ให้ลองเนาะแล้วก็อันเนี้ยก็จะมาเป็นแบบนี้เนาะเออก็ ไม่ยากเธอก็ อันนี้เป็นส่วนที่จะต้องประกอบ cable tie อีกอันนึงถูกไหมส่วนสุดท้าย อ่ะอันนี้ก็จะเป็นแบบส่วนตูดเนาะที่มันจะต้องอยู่กับสายไฟอันนี้จริงๆแล้วว่าถ้าสมมุติว่าไม่ได้ต่อติดผนังบ้านเดินแบบท่ออ่ะก็ถ้าจะเอา outdoor เลยอ่ะก็เป็นสาย vct นะที่มันเป็น outdoor สายดำๆที่มันไม่แข็งแบบนี้มันจะเป็นแบบสายสายที่เมื่อกี้ให้ดูอ่ะเออก็คือสายเอาง่ายๆว่าสายไฟที่มันแบบพกไปไหนมาไหนได้อีนี่มันไม่ได้อีนี่มันต้องติดอยู่ในบ้านโอเคปะเธอก็สวมเข้าไปถือว่าอันนี้เป็นสีดำแล้วก็สองคูณ หนึ่งจุดสอง หรือสองคูณ หนึ่งจุดห้า ก็คือสองเส้นรอบวง หนึ่งจุดห้า หรือ สองจุดห้า นะครับถ้าเราเป็นปลั๊กสามขาเราก็เอาเป็นสามคูณ หนึ่งจุดห้า สองจุดห้า อะไรก็ว่าไปแต่อันนี้เราเอามาเป็นสองก็คือสองคูณ สองจุดห้า สองคูณ หนึ่งจุดห้า เนาะแล้วเราก็ ตั้งขึ้นมาใส่ลงไป เอาเข้าสิเว้ย อึบนี่นะฮะปึ๊บ เนี่ยมันก็จะประมาณนี้อ่ะแล้วก็ล็อก ล็อกเลยอย่างนี้ล็อกเลยนี่ ก็ประมาณเนี้ยแต่จริงๆอ่ะ ยังไม่ให้ล็อกนะอันนี้คือล็อกให้ดูว่ามันต้องล็อกแล้วมันจะดึงไอ้เคเบิลไอ้เคเบิลแกรนเนี่ยมันคือดึงไม่ได้นะแต่จริงๆอ่ะยังไม่ต้องล็อกเพราะว่าเรายังไม่รู้ว่าอันนี้เราจะใช้เท่าไหร่เราก็คลายมันออกมาก่อน เพราะมันยังต้องเคลื่อนได้เสร็จแล้วเราก็เอาเนี้ย เนาะ ประกบตรงนี้แล้วก็ดูว่าอันนี้สาย N สาย L เราก็ใส่เข้าไปเนี่ย N L เนาะประกอบ อ่ะเนี่ยมันจะเป็นด้านหลังของมันใช่ไหมเราก็เอา เราก็เอาสาย L เข้านี่เอาสาย N เข้านี่มันก็ดูง่ายๆแหละเพราะตรงนี้มันจะมีอยู่ว่า N อ่ะ เนี่ยมันจะมี N แล้วก็ L เห็นปะมันจะเขียนไว้อยู่เนาะเราก็แค่หันเราก็ใส่ให้ถูก เนี่ย N แล้วก็ L L คือ ตีว่าเป็นสายสีฟ้านะเออ ก็เสียบเข้าไปเลย ซึ่งชุดเนี้ยประกอบแล้วจริงนะเป็นอย่างนี้เลยนะ แล้วคือฉันเอาไปฉีดน้ำ น้ำเอ่อ <laughs> แต่ฉันรู้สึกว่าเออมันคงเป็นที่อีสายเพราะว่ามันเป็นสายไฟบ้านนี่แหละมันก็เลยแบบว่า มันเลยไม่กลมอ่ะแล้วมันก็อาจจะเก็บไม่สุดเออประมาณนั้นเนี่ยอ้ายหลุดอีกแล้ว ทำไปเถอะอย่าโดนไฟดูดก็พอ โอเค เนี่ยเราก็ขยับขยับแต่บางคนเขาจะเอาเคเบิล เขาเรียกอะไรเอา cable tie อ่ะ เก็บ ข้างอีกทีนะ เท่าที่เห็นนะเออแล้วอันนี้ก็เอาน็อตอะมายึดแล้วก็คือน็อตอะเราไม่เข้าใจว่าทำไมน็อต ชอบให้มาแบบที่ ไม่สามารถใส่สนิทได้ ไม่รู้ทำยังไงคือ เนี่ยแค่จะยัดก็ไม่ลงแล้วอะแล้วยังไงวะจะให้ฉันแบบ ติดอย่างไรก็เลยรู้สึกว่าเออนั่นแหละที่บอกว่า เนี่ยเห็นปะมันหมุนไม่ได้ตั้งแต่เริ่มแล้ว เนี่ยเรารู้สึกว่ามันอาจจะจำเป็นต้องใช้แบบ อีตัวอันนั้นน่ะอีสว่านอะ แล้วถามว่าจะเอาดอแบบใดในเมื่อ มึงยังเพเยออยู่เลย วันนี้แม่งหมุนจนเจ็บนิ้วเจ็บมือไปหมดแล้วอะ ไม่ไหวอะเจ็บอะมันต้องใช้ตัวสว่านแบบ เกรดเข้าไปเลยอะ เอออันนี้แน่นแล้ว แต่เดี๋ยวเอาไม่ออกคอยดูนะเพราะว่าอันนี้เดี๋ยวต้องไปซื้อเคเบิลไอเป็นแบบสาย vct มาใส่อ่ะมันยังไม่ได้ใส่แต่ว่าเออทำไปก่อนเพราะว่าอยากจะไปลองดูอีกทีว่า โอ้ยกล้อดอก แค่จะไปลองว่าน้ำมันจะเข้าหรือเปล่าเฉยๆอะ อยากรู้อะเออก็อันเนี้ยปิด เนี่ยเสร็จแล้วถ้าเธอจะทำสาย outdoor หนึ่งอันไว้อ่าปลั๊กไฟ outdoor หนึ่งอันไว้ใช้เองแบลๆเงี้ยวๆน่าจะประมาณนี้ แล้วก็อีกฝั่งก็คือไปซื้อหัว ตัวผู้แบบ ยาง มาแล้วก็ ใส่หัวมันซะเนาะเสร็จ ใครทำข่างปงห่างปลาอะไรเป็นก็ไปทำ อ่ะก็ประมาณนี้สำหรับอันนี้แต่ว่าตัวเนี้ยที่บอกไปแล้วก็คือมันไม่ work ตรงที่ มันไม่มีอันเนี้ยแต่เหมือนจะเอ่อก็เหมือนจะ หมุนจนติดได้นะ แต่ไม่รู้ว่ามันจะเข้าอยู่ไหมแต่เมื่อกี้อ่ะเราคิดว่ามันเข้าจริงๆนะ แป๊บนึงเดี๋ยวมาจะเอาไปลองฉีดน้ำว่าสรุปแบบมันเข้าอยู่หรือเปล่าเดี๋ยวมานะ อ่ะกลับมาเรียบร้อยอันนี้คือเอาไปฉีดน้ำแล้วนะดูนะเปียกเปียกอย่างนี้เลยนะนี่เปียกมากเห็นไหมเดี๋ยวจะลองแกะดูว่า มันเปียกข้างในหรือเปล่าเพราะแต่อันเนี้ยเราอ่ะ คือไม่มั่นใจเพราะด้วยความที่มันเป็นสายอันนี้เข้าใจปะมันเป็นแบบสายบ้านนะมันไม่ใช่สาย vct เนาะถ้า vct มันเป็นกลมๆมันอาจจะ คือไดเมทเขาเรียกอะไรพื้นที่อ่ะมันอาจจะนั่นอุ๊ยเราลืมใส่อันนี้จริงๆมันต้องปิด หัวน็อตนะเพื่อที่จะให้น้ำไม่เข้า แวบ ตรงนี้น้ำไม่เข้านะไม่เข้าเลยแห้งสนิท ฉีดใส่หน้าโอเคเดี๋ยวเรามาดูข้างล่างกัน โอเคถือว่าน้ำไม่เข้านะ อ่ะถ้าอันเนี้ยแปลว่าใช้ได้คือน้ำไม่เข้า สายไม่เปียก เอาเป็นว่าตัวด้านในอ่ะไม่มีน้ำนะเออแต่ว่าเมื่อกลางวันอ่ะโอ้โหน้ำเจิ่งนองแปลว่าอาจจะขันไม่แน่นแต่เรา สนับสนุนให้มียางรองมากกว่าไม่มียางรอง เดี๋ยวเอาตัวที่ เราประกอบแบบจัดเต็มไปแล้วให้ดูอ่ะก็คือจะเป็นแบบนี้เคเบิลแกรนนะครับยางนะฮะแล้วก็อันนี้เปิดเปิด แล้วก็มีสวิตช์ปิดเปิดนะใช้งานได้จริง ยู เอส บี ใช้ได้นะครับทุกอย่างเรียกสิบรูเพราะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่อะไรสิบรูหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบรูก็คือได้สี่อันเนาะแล้วอยากจะบอกว่า เธอปลั๊กอะคือหลังๆมันจะทำรุ่นหลุมลึกหาเหวอะไรกันออกมาเนาะแต่เอาจริงอะ ปิดไงก่อนปิดไม่ได้เห็นปะ เอาจริงอะแบบ ยากมากนะที่จะมีปลั๊กที่จะแบบปิดได้เลยอะ อืม ดูกันเอานะว่า ใช้ไม่ได้ในความเป็นจริงปะ มันได้แบบปลั๊กแบบ ไม่ได้อีก อ่ะอันเนี้ยได้อย่างเงี้ย แต่ถามว่าแล้วหนึ่งสองแต่ใช้ได้แค่หนึ่ง มีหนึ่งมีสองอันแต่ใช้ได้แค่หนึ่งนะ คืออย่าคาดหวังอะไรมากซื้อรูให้มันเยอะๆแล้วก็รู้สึกว่า มันต้องใช้ให้ได้อ่ะก็พอรู้เพราะว่าเราอะ เห็นแล้วว่ามันไม่นี่แต่ว่า บี วัน น่ะ มันลึก อยู่นะลึกกว่านี้นะถ้าจำไม่ผิดเนี่ยปลั๊กที่เป็นมิตรกับเขาควรจะเป็นปลั๊กแบบเนี้ย แล้วถามเถอะเครื่องใช้ไฟฟ้าสักเท่าไหร่จะเป็นปลั๊กแบบนี้ เนี่ย เนี่ย นะ เนี่ยได้อะถ้าอย่างเงี้ยได้ แต่ถามว่าละอีข้างบนน่ะจะเสียบยังไงวะ เสียบยังไงให้มึงสองอันที่มันอยู่ด้วยกันได้แม่งเป็นไปไม่ได้เว้ย เออนี่คือความเป็นจริงที่จะบอกก็คือ เอาจริงๆก็ใช้ได้แค่สองแหละอย่าไปดัดจริตสิแต่ว่าอย่างน้อย ยู เอส บี อ่ะถ้าใช้ได้อ่ะมันเก๋เกิน โอเคเท่านั้นแหละประมาณนี้นะครับสองยี่ห้อที่อาได้ซื้อมาจาก Shopee ที่หาได้ภายในเวลาที่ต้องการแล้วก็รีบหาจริงๆก็จะได้มา สองตัวนี้ แล้วก็หวังว่าเผื่อใครจะไปหาก็น่าจะมีประโยชน์นะครับวันนี้ อาร์ตส้นตีนช่องของข้าพเจ้านั้นต้องกราบลาไปแล้วนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ